สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราช วันนี้เวลา 17:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครเพื่อทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาสิริราช100 ปีทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย เมื่อพระสงฆ์ถวายศีลจบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างอาคาร ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ84พรรษา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินจากการจำหน่ายสมุดไดอารี่ภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์ และเงินที่ประชาชนร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์สมทบทุนในการจัดสร้างและจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม 6,093,237,614 บาท 56 สตางค์ ในการนี้ทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ซึ่งเป็นอาคารขนาด 25 ชั้น มีชั้นพื้นดิน 1 ชั้น ชั้นใต้ดิน 2 ชั้น และชั้นดาดฟ้า เป็นอาคารที่สูงที่สุดในโรงพยาบาลศิริราช เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัย ครบวงจร รองรับการขยายตัวของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่ออาคารอันมีความหมายว่าอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงเป็นใหญ่รัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ นวมินทรบพิตร สิริราชานุสรณ์ซึ่งแบ่งการจัดแสดงเป็น3ส่วนคือสิริราชในสายพระเนตรจะแสดงภาพถ่ายของสิริราชในมุมมองต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทอดพระเนตร สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรทรงสร้างสรรค์นำเสนอเกี่ยวกับความเกี่ยวเนื่องของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในส่วนของอาคารต่างๆ และเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาและศักยภาพของอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา และบนเส้นทางแห่งพัฒนาวิถีจะแสดงภาพรวมการก่อสร้างอาคารและการดำเนินงานของศูนย์รังสีวินิจฉัย หอผู้ป่วยวิกฤตและระบบจัดยาอัตโนมัติ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2558 เพื่อทดแทนกลุ่มอาคารเก่า 3 หลังเดิมได้แก่ตึกหริจันทร์ปาวาตึกพระอบนบสุภัทราระเบียบและตึกเวชศาสตร์ป้องกันที่มีอายุการใช้งานมานานกว่า 50 ปีมีสภาพทรุดโทรมและแออัด โดยอาคารหลังใหม่นี้มีพื้นที่ใช้สอย 67,551 ตารางเมตรรองรับการบริการรักษาผู้ป่วยนอกได้ 500,000 คนต่อปีและผู้ป่วยในได้ 20,000 คนต่อปี และเตียง ICU เพิ่มขึ้น 64 เตียง พร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตกรรมทางการแพทย์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรเครื่องมือรักษาเครื่องมือรังสีรักษา MR LINAC ซึ่งเป็นเครื่องฉายรังสีเร่งอนุภาคอิเล็กตรอน พร้อมระบบภาพนำวิถีคลื่นแม่เหล็กเครื่องแรกและเครื่องเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง มีจุดเด่นในการฉายรังสีปริมาณสูงพร้อมกับเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กทำให้แพทย์สามารถเห็นรายละเอียดของก้อนมะเร็งและอวัยวะข้างเคียงขณะฉายรังสีให้ข้อมูลภาพ MRI แบบเรียลไทม์สามารถติดตามตำแหน่งของผู้ป่วยและก้อนมะเร็งรวมถึงอวัยวะข้างเคียงหากมีการเคลื่อนที่ออกนอกขอบเขตที่วางแผนหรือตำแหน่งของอวัยวะข้างเคียงเคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณที่ฉายรังสีมากจนเกินไป สามารถที่จะหยุดการฉายรังสีและปรับตำแหน่งเพื่อเริ่มฉายรังสีใหม่ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและลดผลข้างเคียงสามารถรองรับการฉายรังสีได้หลายโรคเช่นมะเร็งตับมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะโดยผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษาสามารถเข้าถึงการรักษาได้ทั้งหมด ทั้งนี้แพทย์จะพิจารณาตามชนิดระยะและตำแหน่งของโรค สำหรับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาเริ่มเปิดใช้งานบางส่วนเมื่อปี 2561 และเปิดใช้งานได้ทั้งหมดเมื่อปลายปี 2564 เป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัยครบวงจรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและเท่าเทียมในการรักษาพยาบาลของประชาชนทุกหมู่เหล่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:32 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายปฐมอักษรานุเคราะห์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายปีเตอร์สไตรเบอร์กรรมการผู้จัดการบริษัททาเคด้าประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทและคณะผู้จัดงานประชุมระดับภูมิภาค The First Southeast Asia Rare Summit ภายใต้หัวข้อ Bringing Rarity to Reality เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ พลเอกธวัชชัยชวนสมบูรณ์นำคณะผู้บริหารหอการค้าไทยจีนผู้บริหารบริษัทสยามกัญชงอินดัสทรีจำกัดผู้บริหารบริษัทคอสมี่จำกัดผู้บริหารบริษัทฟอร์จูนฟอสลิฟวิ่งจำกัดและผู้บริหารบริษัทเฮอร์ลี่อิมพอร์ตแอนด์เอ็กซ์พอร์ตจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดตรวจ ATK Professional Use และเข็มสำหรับฉีดวัคซีนเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย เวลา 13:46 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชบรกาศให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวช อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนำคณะกรรมการดำเนินงานโครงการนักออกแบบแห่งปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ในโอกาสนี้ผู้ได้รับรางวัลนักออกแบบแห่งปี 2564 ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งที่สอง วันนี้เวลา 9:47 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมถึงทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงเป็นครั้งที่สอง ด้วยทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของประชาชนและสัตว์เลี้ยงที่อยู่ร่วมกันโดยทรงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาโรคดังกล่าวอย่างจริงจังซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ถือเป็นการรณรงค์ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอันเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศเพื่อให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความปลอดภัยลดความเสี่ยงการแพร่กระจายและตัดวงจรโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้ก่ออันตรายมาสู่คนได้อีกต่อไป ในการนี้ทรงนำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน8ตัวเป็นเพศผู้5ตัวและเพศเมีย3ตัว ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระปณิธานให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยโดยเร็ว ได้เสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการออกหน่วยสัตวแพทย์ในพื้นที่ต่างๆถึงแม้จะเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงพระวิริยะอุตสาหะส่งมุ่งมั่นและตั้งพระทัยในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่องส่งผลให้การดำเนินงานแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในปัจจุบันมีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำพูสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคายมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุดรธานีและมณฑลทหารบกที่ 24 โดยวันนี้มีประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงนำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนรวมจำนวน 125 ตัว ทำหมันให้กับสุนัขและแมวจำนวน 117 ตัว ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยได้จัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดอุดรธานีทั้งออกปฏิบัติงานให้บริการเคลื่อนที่ฉีดวัคซีนทำหมันให้กับสุนัขและแมวเพื่อควบคุมจำนวนประชากรสุนัขและแมว ในปี 2564 ถึง 2565 มีการเฝ้าระวังและฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและผู้นำชุมชนครอบคลุมทุกพื้นที่ซึ่งผลจากการดำเนินงานส่วนท้องถิ่นสามารถสร้างพื้นที่ควบคุมระดับ A ให้ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าได้ถึง 180 ท้องถิ่น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร มีนางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนางจริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย พร้อมผู้เกี่ยวข้อง เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายรัชชานนท์กันเพรียงและนางสาวออนลินลีลาบุรณธนากูลเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า วันนี้เวลา 14:12 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นางคอดะวาลีผู้อำนวยการบริหารสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNODC และผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานสหประชาชาติณกรุงเวียนนาเฝ้ากราบทูลเกี่ยวกับประเด็นยาเสพติดอาชญากรรมการพัฒนาทางเลือกและประเด็นที่ไทยและสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติมีความสนใจร่วมกันรวมถึงแผนงานระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติคริสตศักราช 2022 ถึง 2026 เวลา 14:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนำนักกีฬาที่ชนะเลิศการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยเฝ้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลและผู้แทนจากฝ่ายให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยกับผู้แทนจากจังหวัดเจ้าภาพจัดการแข่งขันเฝ้ารับพระราชทานที่โล่ที่ระลึก โอกาสนี้พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยนำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2564 จำนวน 8 คนเฝ้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยจะได้จัดงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬาและบุคลากรกีฬาที่มีผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา นายอิสเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ต นายกสมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำคณะกรรมการสมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฝ้าถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยรางวัลพระราชทานประจำปี 2562 และประจำปี 2564 โดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 9/2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จออกณตำหนักอรุณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 9/2565 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การพระราชทานวิสุงคามสีมางวดที่ 2 ประจำปี 2564 รวม 173 วัด การแต่งตั้งพระสังฆาธิการ การตั้งและยกเลิกสำนักปฏิบัติธรรม การยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา และการจัดการศาสนสมบัติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2565 จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ